รู้ว่าพี่น้องจะเห็นไอบ่ เห็นบ่พี่น้อง โอ้ย เฮ้ยอากาศเย็นนะ เห็นบ่พี่น้อง ผมเป่าพัน กระจกเล่นกล่องให้พี่น้องเบิ่ง หมอกที่เกิดจากน้ำพี่น้อง เห็นบ่นี่ ไอน้ำนะพี่น้อง ในไหนาจะมีแต่น้ำเด้ ไอน้ำมันขึ้นมันก็จะเป็นหมอกกันสิละ เห็นบ่ เดี๋ยวให้พี่น้องเบิ่งอีกเทื่อนึง เห็นบ่พี่น้อง พ่นควันให้พี่น้อง <laughs> ผ่านเลนส์กล้องคันเลี้ยวไปจังซี่พี่น้องก็จะเห็น เป็นทิวหมอกเต็มดีนี่นี่ แต่ว่าบัดเฮาเข้ามาใกล้ๆเนาะมันก็ มันก็จะจืดนะพี่น้อง คันเฮาเลี้ยวไปในทุกทิศเนี่ยจะมีแต่หมอกพี่น้อง อันนี้หมอกยามหนาว ฟังน้ำผุนคือกันพี่น้องพูดเห็นบ่ ป่ายางข้างบนว่าพี่น้องเดี๋ยวผมซูมให้เบิ่งเห็นบ่ จะเป็นขาวๆน่ะก็คือทิวหมอกพี่น้องเห็นบ่เนี่ยปกติตรงนั้นจะเป็นป่ายาง แต่ว่าหมอกก็ปกคลุมหมด ก็จะเหลือแต่ ยอด ต้นยางนิดหน่อยเด้อพี่น้องนั่นเนี่ยผมขยายให้พี่น้องเบิ่งเห็นบ่ สวัสดีครับมื้อนี้ผมพาพี่น้องมาเลาะเบิ่ง หมอกยามเช้าเนาะพี่น้องตอนนี้เวลา หกโมงหกโมงสิบสี่นาทีพี่น้อง พระอาทิตย์ก็ใกล้จะขึ้นแล้วแต่ว่าผมพาพี่น้องมาเบิ่งมื้อนี้ มาเบิ่งหมอกพี่น้องอันนี้บ่แม่นไอ้ หมอกที่เกิดจากข้างบนนี่พี่น้องอันนี้มันเป็นหมอกไอน้ำเนาะเพราะว่าเพิ่งเกี่ยวข้าวแล้วไอ้ ความชื้นมันก็ยังสูงพี่น้องข้างหน้าน่ะก็ยังสิมีน้ำดิอยู่ในนานะ บัดที่นี้ยามมื้อเช้าก็ หมอกมันขึ้น พี่น้องอาจจะได้ยินเสียงมอเตอร์ไซค์เนาะ ฝากเลยไปทางนี้จะเป็นถนนพี่น้องถนนตัดไปอีกหมู่บ้านนึง แล้วก็เห็นบ่จะมีบ้านคนอยู่ตรงนั้น สังเกตว่าจะมี เสียงหมาพร้อม เห็นบ่พี่น้องหมอก มันบ่แม่นหมอกที่ลงมาจากข้างบนพี่น้องมันเป็นหมอกที่ ไอจากน้ำนะพี่น้องเด้อ เอา ผมว่าผมจะไอ พ่นควันให้พี่น้องเบิ่งสะดอกควันออกปากเด้อพี่น้อง สำหรับช่วงนี้เนาะอากาศก็เย็นๆหนาวๆพี่น้อง ความจริงนะหมอก ค่อนข้างหนาเด้พี่น้องแต่ว่า กล้องเฮาก็ สแกนเฮ็ดให้มัน แจ้งสว่างไปเนาะคันเลี้ยวไปจังซี่พี่น้องก็จะเห็น เป็นทิวหมอกเต็มดีนี่นี่ แต่ว่าบัดเฮาเข้ามาใกล้ๆเนาะมันก็ มันก็จะจืดนะพี่น้อง คันเฮาเลี้ยวไปในทุกทิศเนี่ยจะมีแต่หมอกพี่น้อง อันนี้หมอกยามหนาว ฟังน้ำผุนคือกันพี่น้องพูดเห็นบ่ ป่ายางข้างบนว่าพี่น้องเดี๋ยวผมซูมให้เบิ่งให้บ่ จะเป็นขาวๆน่ะก็คือทิวหมอกพี่น้องเห็นบ่เนี่ยปกติตรงนั้นจะเป็นป่ายาง แต่ว่าหมอกก็ปกคลุมหมด ก็จะเหลือแต่ ยอด ต้นยางนิดหน่อยเด้อพี่น้องนั่นเนี่ยผมขยายให้พี่น้องเบิ่งเห็นบ่ อ่าจะเป็นจังซี่แหละจะมีแต่ ทิวหมอกนะพี่น้อง จะมีเห็นปลายยางนิดหน่อย เนี่ยผมเอาลงให้พี่น้องเบิ่งเห็นบ่เนี่ยนั่น จังซี่แหละ แต่ว่าคันอยู่ใกล้ๆเนี่ยพันกล้องเฮาก็ เพิ่นหยังมันมันก็สแกนเฮ็ดให้มันสว่างขึ้นนะนะ มันก็จะมองเห็นหมอกว่าชัด เนี่ยทั้งๆที่ยืนอยู่ตรงนี้เห็นว่าพี่น้องมีแต่หมอกนี่นี่ หมอกจากไอน้ำนะพี่น้อง คันพี่น้องสังเกตเบิ่งดีๆเห็นบ่นะมันผุดขึ้นจากน้ำคือขนาดผมไปล้างมือเนาะยามมื้อเช้าควันก็ยังออกมือพี่น้องแม้กระทั่งตอนที่เฮาชิงช่องนะพี่น้อง เฮาชิงช่องลงไปมันก็จะมีควันขึ้นนำ เนี่ยให้พี่น้องเบิ่งจะชัดเลย อันนี้ คือควันที่มันขึ้นมาจากไอน้ำพี่น้อง คันอยู่ไกลเติบเฮาก็จะเห็นแต่ว่าคันอยู่ใกล้มันก็สว่างขึ้นเนี่ยคันอยู่ไกลจังซี่เฮาจะเหลียวเห็นเด้มีแต่หมอก แต่ว่าบัดถ้าย่างเข้าไปใกล้ๆมันก็ กล้องมันก็สแกนเฮ็ดให้มัน สว่างขึ้น นะ ที่ผมยืนอยู่นี่มีแต่หมอกนี่พี่น้อง หมอกเต็มเลย ก่อนที่ดวงอาทิตย์จะขึ้นนี่ว่านี่ เนี่ย กล้องมันก็กำลังปรับสภาพสแกนอยู่พี่น้องนะเห็นบ่ เพราะว่าหมอกมันหลาย กล้องมันก็จะปรับความสว่างอัตโนมัตินะพี่น้อง บางช่วงมันก็เออสว่างชัดบางช่วงมันก็จะเป็น รูปเสียเบลอๆย้อนที่ว่ามัน สแกนอัตโนมัตินะพี่น้องคันเบิ่งจังซี่เห็นบ่ ทั้งๆที่หมอกเต็มอยู่นี่นะพี่น้องยืนอยู่นี่ก็มีแต่หมอกแต่ว่ามันก็ คือว่าแหละเนาะกล้องเนี่ยคันเลี้ยวไปจังซี่พี่น้อง คันในคันในระยะ เขาเอิ้นหยังระยะห้าสิบเมตรขึ้นไปนะพี่น้องจะเลี้ยวเห็นหมอกชัด แต่ว่าคันเฮา มายืนอยู่จังซี่เดี๋ยว บ่รู้ว่าพี่น้องจะเห็นไอบ่ เห็นบ่พี่น้อง โอ้ย เฮ้ยอากาศเย็นนะ เห็นบ่พี่น้อง ผมเป่าพัน กระจกเล่นกล้องให้พี่น้องเบิ่ง อันนี้ก็คือ <laughs> ไอปากออกเลยพี่น้อง เว้ากับควันทวนๆคือในหนังจีนเลยพี่น้อง เนี่ยเนี่ยฟังทางนี้พี่น้อง ฟังทางนี้ไปจะเป็นถนน เนี่ยคันคันอยู่ในรัศมี ซ้ำนี่เห็นว่าพี่น้องจะเห็นแต่ทิวหมอกหมดนะแต่ว่าคันอยู่ไกลมันก็ กล้องมันก็สแกนให้เฮ็ดให้มันสว่างนั่นเนี่ยแต่ว่าตรงนี้เห็นว่าพี่น้อง อ๋อ อันนี้ก็ คือสวยงามใน ในธรรมชาติเนาะหลังจาก เกี่ยวข้าวเกี่ยวน้ำแล้วพี่น้อง เกี่ยวข้าวเกี่ยวน้ำแล้วอากาศมันก็ ค่อนข้างจะเย็นมาเนี่ย มันก็จะมีแต่ หมอกน้ำ หมอกน้ำหมอกที่เกิดจากน้ำพี่น้อง เห็นบ่เนี่ย ไอน้ำนะพี่น้อง ในไหนาจะมีแต่น้ำดิ ไอน้ำมันขึ้นมันก็จะเป็นหมอกกันสิละ เห็นบ่ เดี๋ยวให้พี่น้องเบิ่งอีกเทื่อนึง เห็นบ่พี่น้อง พ่นควันไหนพี่น้อง <laughs> ผ่านเลนส์กล้อง สำหรับคลิปนี้ก็มาพาพี่พาน้องเฮาเบิ่งอยู่ประมาณนี้แหละพี่น้อง สำหรับบรรยากาศหมอกหนาๆยามมื้อเช้าอากาศเย็นๆนะพี่น้อง มื้อนี้ก็ น่าจะประมาณ สิบหรือสิบเอ็ดองศานี่ยังบ่ทันหนาวหลายพี่น้อง ช่วงหนาวหลายจะอยู่ที่ประมาณหกองศาเจ็ดองศานะพี่น้อง เดี๋ยวมันก็ค่อย หนาวลงเรื่อยๆพี่น้อง ช่วงนี้ก็ยังบ่ทันได้พออ้อย หนาวพอปานใด ประมาณ สิบ สิบเอ็ดนี่แหละอยู่ประมาณนี้แหละโดยเฉลี่ยเด้พี่น้อง โดยโดยเฉลี่ย สำหรับคลิปนี้ก็ไว้ส่ำนี้แหละพี่น้อง